ชายคนนี้โยนชิปลงบนโต๊ะ เจ้ามือก็เปลี่ยนตัวเลขบนลูกเต๋าอย่างเงียบๆ แต่ชายคนนั้นก็เริ่มสงสัย เมื่อได้ยินเสียงลูกเต๋าเปลี่ยน เขาก็วางชิปที่เหลือไว้ที่เลข 12 ทันที ปรากฏว่าเขาคิดถูก เขาชนะรางวัลใหญ่ แถมยังให้ชิป 10,000 ชิปแก่คนโกงที่คาสิโนอีกด้วย เมื่อเจ้าของคาสิโนรู้ว่าชายคนนี้ชนะบ่อย เขาจึงส่งผู้เล่นที่ฉลาดที่สุดไปเอาเงินที่เสียไปคืน แต่ชายคนนั้นก็ยังคงสนุกกับเกม เขายกมุมไพ่ขึ้นเล็กน้อย โดยที่ไม่รู้ว่าคาสิโนได้บันทึกไพ่ทั้งหมดของเขาไว้หมดแล้ว เมื่อตรวจสอบไพ่ เขาเปิดเผยว่าเขามีไพ่เอซเพื่อเอาชนะเขา เจ้ามือจึงเตรียมไพ่ให้สูงกว่า เมื่อไพ่ถูกเปิดออก ชายคนนั้นก็โยนไพ่แปดสองใบลงบนโต๊ะ อันที่จริง เขาสังเกตเห็นกล้องอยู่ด้านหลัง และจงใจสอดไม้จิ้มฟันไว้ระหว่างไพ่ของเขา ทำให้หลอกพนักงานคาสิโนและได้เงินรางวัลก้อนโต เจ้าของคาสิโนโกรธมาก เขาจึงส่งผู้เล่นที่อันตรายที่สุดไป ชายตาเดียวผู้ไม่เคยแพ้ แจ็คกลับมาเล่นเกมใหม่ เขามองเห็นตัวเลขบนลูกเต๋าด้วยพลังพิเศษ แต่ชายคนนั้นบอกว่าพลังของเขาไร้ประโยชน์ เพราะมีเครื่องพิเศษอยู่ใต้เท้าของเจ้ามือ เพื่อเปลี่ยนตัวเลขบนลูกเต๋า เมื่อได้ยินเช่นนี้ แจ็คจึงทำลายวงจรของเครื่องด้วยพลังของเขา และวางชิปทั้งหมดมูลค่า 10 ล้าน ลงในชิปขนาดเล็ก เมื่อเจ้ามือพยายามเปลี่ยนตัวเลขด้วยเครื่อง เขาก็ถูกไฟฟ้าช็อตอย่างรุนแรง ชายตาเดียวก็ก้าวเข้าสู่สนามประลอง เขายังมีพลังพิเศษเช่นเดียวกับแจ็ค เขาพยายามเปลี่ยนตัวเลขบนถ้วยด้วยพลังของเขา แต่แจ็คก็เปลี่ยนลูกเต๋าอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ชายตาเดียวตระหนักได้ว่าคู่ต่อสู้ไม่ธรรมดา การต่อสู้อันดุเดือดก็เกิดขึ้นจนลูกเต๋าหมุนไม่หยุด ทุกคนจ้องมองไปที่ถ้วย แจ็ครู้ดีว่าหากเป็นแบบนี้ต่อไป ถ้วยจะแตกกระจาย และทุกคนจะรู้ความลับของเขา เขาใช้เทคนิคหัวเหล็กทุบโต๊ะอย่างแรงจนลูกเต๋าแตกกระจาย เจ้าของคาสิโนจึงกล่าวว่า เกมนี้เสมอกัน เนื่องจากไม่มีใครเล่นอย่างยุติธรรม การตัดสินจึงจะเกิดขึ้นในรอบสุดท้าย 2 ต่อ 2 แจ็คเห็นด้วย ตอนนี้แจ็คกำลังเผชิญหน้ากับชายตาเดียว และแล้วรอบสุดท้ายก็เริ่มขึ้น ไพ่ถูกแจก และชายตาเดียวก็เริ่มสแกนด้วยเซ็นเซอร์ในดวงตา แต่ชายตาเดียวนั้นฉลาดมาก เขาถือไพ่ไว้ระหว่างฝ่ามือ ชายตาเดียวพยายามอย่างหนัก แต่มองไม่เห็นอะไรเลย พอเขาเปิดไพ่ สิ่งที่ปรากฏมีเพียงไพ่สองใบที่ต่ำที่สุด เจ้าของคาสิโนคิดว่าเขาชนะ แต่ทันทีที่เขาเปิดไพ่ ภาพของแจ็คก็ปรากฏบนไพ่ ไพ่นั้นก็ใช้ไม่ได้ แจ็คเปิดไพ่ของเขา และเขาก็กลายเป็นผู้ชนะคนสุดท้าย ในขณะนั้นชายคนนั้นเข้าใจสิ่งหนึ่ง คาสิโนไม่ได้ชนะด้วยการแลกไพ่ แต่ชนะด้วยความเฉลียวฉลาด ทั้งคู่ต่างเฉลิมฉลองชัยชนะ และไม่กี่วินาทีต่อมา คาสิโนก็ล้มละลาย